สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูปอสุชาดาขมิ้นเขตการค่ะพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนทศนิยมในรูปกระจายและการเขียนจำนวนในรูปกระจายเป็นทศนิยมนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนนะคะนักเรียนมาดูการเขียนทศนิยมในรูปกระจายก่อน การเขียนทศนิยมในรูปกระจายนะคะเป็นการเขียนทศนิยมในรูปการบวกของค่าของตัวเลขในแต่ละหลัก คลิปที่แล้วนะคะนักเรียนได้เรียนเรื่องการอ่านและค่าประจำหลักของทศนิยมไปแล้วนักเรียนลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ พิจารณา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสองเก้า นักเรียนลืมวิธีการอ่านไปแล้วหรือยังคะ หน้าจุดทศนิยมนักเรียนจะอ่านเป็นตัวเลขปกติก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่หลังจุดทศนิยมนักเรียนจะอ่านแบบเรียงตัวก็คือเจ็ดสองเก้าแบบนี้นะคะอ่านักเรียนอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสองเก้า คราวนี้นักเรียนมาดูค่าประจำหลักของเขาเส้นที่หนึ่งค่ะเส้นสีแดงนะคะ เลขอะไรคะเลขหนึ่ง อยู่ในหลักอะไรคะหน่วยเวลาเราดูนะคะหลัง หน้าจุดตำแหน่งที่หนึ่งคือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันแปลว่าหนึ่งอยู่ในหลัก พัน มีค่า หนึ่งพัน ต่อไปค่ะเลขอะไรคะเส้นสีฟ้า มาเลย สี่ค่ะ อยู่ในหลักหน่วยสิบหลักร้อย มีค่าเป็นสี่ร้อยค่ะ ตัวต่อไปค่ะเส้นสีเขียวนะคะ ก็คือเลขแปดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับแปดสิบค่ะ ต่อไปเส้นสีชมพูค่ะเลขห้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับห้านะคะต่อไปนักเรียนมาดูหลังจุดทศนิยมนะคะในตำแหน่งที่หนึ่งในหลังจุดในตำแหน่งที่หนึ่งเราจะเรียกมันคือเลขเจ็ด อยู่ในหลักส่วน เป็นหลักส่วนสิบนะคะ มีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบหรือ เวลา ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะต่อไปค่ะเส้นสีเขียวคือเลขสอง ตัวต่อไป อยู่ในหลักส่วนตำแหน่งที่สองค่ะคืออยู่ในหลักส่วน ร้อย ก็มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนหนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ส่วนร้อยศูนย์สองตัวทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ เลขสุดท้ายค่ะเส้นสีม่วงคือเลขเก้า ตำแหน่งที่สามค่ะอยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่ากับเศษเก้าส่วน หนึ่งพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คราวนี้อันนี้คือเรื่องค่าประจำหลักนะคะคราวนี้ถ้านักเรียนจะเขียนในรูปกระจายนะคะนักเรียนจะเขียนได้ดังนี้ค่ะนักเรียนดูตัวเลขที่อยู่ข้างหลังค่ะมี หนึ่งพันสี่ร้อย แปดสิบ กับห้าแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เขาบอกแล้วนะคะว่าการเขียน ทศนิยมในรูปเขาจะเขียนให้อยู่ในรูปการบวกเห็นไหมคะนักเรียนเอาตัวเลขข้างหลังทั้งหมดเลยเอามาบวกกัน ข้อนี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสองเก้า เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะตัวที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน บวก สี่ร้อย บวกด้วยแปดสิบ บวกห้า บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างอันต่อไป พิจารณา สองพันสามร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เก้า เหมือนเดิมค่ะนักเรียนดูเลขหน้าจุดทศนิยมก่อนตัวที่มีค่ามากที่สุดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันอ่ะตัวมากสุดก็คือเลขสองเลยสองอยู่ในหลัก พัน มีค่า สองพัน ตัวต่อไปค่ะสามอยู่ในหลัก ร้อย หน่วยสิบร้อย สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสามร้อย ตัวต่อไปค่ะเส้นสีเขียวสอง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับยี่สิบค่ะ และศูนย์อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับศูนย์ คราวนี้นักเรียนมาดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะคือเลขห้า ห้าอยู่ในหลักส่วนสิบ มีค่า เศษห้าส่วนสิบหรือ ศูนย์จุดห้า ต่อไปค่ะเส้นสีเขียว ดูหลังจุดในตำแหน่งที่สองนะคะก็คือเลขศูนย์อยู่ในหลักส่วนร้อย ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เศษศูนย์ส่วนหนึ่งร้อยหรือศูนย์นะคะ ต่อไปเส้นสีม่วงค่ะในตำแหน่งที่สามคือเลขเก้าอยู่ในหลักส่วนพัน ก็มีค่าเท่ากับเศษเก้าส่วน หนึ่งพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คราวนี้ถ้านักเรียนจะเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ นักเรียนนำค่าประจำหลักที่นักเรียนทำมาตัวหลังสุดเลย เอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันนะคะ อ่ะ นักเรียนบวกกันเลยค่ะ ดังนั้นเขียน สองพันสามร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เก้า ในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ สองพัน บวก สามร้อย บวก ยี่สิบ บวก ศูนย์ ตัวนี้นักเรียนจะเขียนหรือไม่เขียนลงไปก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูขอไม่เขียนนะคะ อ่ะ ต่อไปบวก ศูนย์จุดห้า บวก อันนี้ศูนย์อีกแล้วเราไม่เขียนนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เก้า อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ก็ จะได้ในรูปกระจายดังนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนมามาดูตัวอย่างนะคะ จงเขียนทศนิยมต่อไปนี้ในรูปกระจาย นักเรียนได้เรียนไปแล้วในเมื่อสักครู่ นักเรียนได้เรียนเรื่องค่าประจำหลักไปด้วย แล้วนักเรียนก็มาเขียนในรูปการกระจายนะคะ ค่ะ ตัวอย่างค่ะ ศูนย์จุดสองเจ็ดแปด ศูนย์ เห็นไหมคะ ศูนย์ไม่เขียนนะคะ เขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ บวกด้วย ศูนย์จุดสอง อ่ะ เอาใหม่นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ศูนย์จุดสองเจ็ดแปด ถ้าเราจะเขียนในรูปกระจายก็คือ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เห็นไหมคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และก็ตำแหน่งที่สาม ข้อที่สองค่ะ สามจุดหนึ่งห้าห้า เท่ากับนะคะ สาม บวก ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ห้า นะคะ ข้อที่สามค่ะ ยี่สิบห้าจุดสี่หกเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบ มากที่สุดหลักสองอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ ยี่สิบ บวกหลักหน่วยคือเลขห้า บวกห้า บวกด้วย ศูนย์จุดสี่ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก ทศนิยมในตำแหน่งที่สอง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ทศนิยมในตำแหน่งที่สามนะคะ ก็จะได้ในรูปกระจายแบบนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนลอง ลองทำไปพร้อมกับคุณครูเลย ลองตอบไปพร้อมกันเลยนะคะ คำชี้แจงจงเขียนทศนิยมต่อไปนี้ในรูปกระจาย อ่ะ ในรูปกระจาย ข้อที่หนึ่งค่ะ ศูนย์จุดสี่สอง หน้าจุดตัวที่หนึ่งคือเลขศูนย์ เราไม่เขียน อ่ะ หลังจุดก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ นักเรียนได้แบบคุณครูไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ หกจุดเก้า ถ้านักเรียนเขียนในรูปกระจายหน้าจุดตัวที่หนึ่งค่ะ หกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหก บวก ศูนย์จุดเก้า แบบนี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ สิบสองจุดห้า แน่นอน สิบสอง ก็คือ สิบ บวก สอง บวก ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ห้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด ถ้าเขียนในรูปกระจายก็คือ จะได้ ห้าสิบ บวก แปด บวก ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่ห้าค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามสอง ก็จะได้ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ บวก ห้า บวก ศูนย์จุดสาม บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ข้อที่หกค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดหก ก็จะเขียนในรูปกระจายได้ สองร้อย บวก เจ็ดสิบ บวก สาม บวก ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ สี่ร้อยสิบหกจุดสามห้า เขียนในรูปกระจายได้ สี่ร้อย บวก สิบ บวก หก บวก ศูนย์จุดสาม บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ข้อที่แปดค่ะ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสองสาม ก็จะได้ในรูปกระจายคือ สองพัน บวก สองร้อย บวก เก้าสิบ บวก สี่ บวกด้วย ศูนย์จุดห้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ห้าพันห้าร้อยสิบแปดจุดเจ็ดแปดเก้า ตัวที่หนึ่งค่ะ ก็จะได้ในรูปกระจายก็คือ ห้าพัน บวกด้วย ห้าร้อย บวกด้วย สิบ บวกด้วย แปด บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ และข้อที่สิบค่ะ หกพันแปดร้อยสามสิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง นักเรียนจะเขียนในรูปกระจายได้ หกพัน บวก แปดร้อย บวก สามสิบ บวก ห้า บวก ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดศู นย์ศูนย์สอง ก็คุณครูได้ทำไปสิบข้อแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ไปในวิชาคณิตศาสตร์ จะอยู่ในหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปลองฝึกทำกันนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวที่นักเรียนได้ไปนะคะ นักเรียนลองกลับไปฝึกฝนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนจำนวนในรูปกระจายเป็นทศนิยม เมื่อสักครู่เราเขียนทศทศนิยมในรูปกระจาย คราวนี้เราจะกลับกันและ เราจะเขียนในรูปกระจายให้เป็นทศนิยม นักเรียนดูตัวอย่างค่ะ จงเขียนจำนวนในรูปกระจายต่อไปนี้ให้เป็นทศนิยม เขาให้มาคือรูปกระจายใช่ไหมคะ ศูนย์จุดหก บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หลักหน่วยไม่มีเขาให้มา ในตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สาม เราก็จะเขียนเป็นรูปทศนิยมคือ ศูนย์จุดหกสามห้า แบบนี้นะคะ อ่านักเรียนดูข้อที่สองค่ะ เขาให้ในรูปกระจายมาคือ แปด บวก ศูนย์จุดสี่ บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ๊ะ หลังหน้าจุดทศนิยมเขาให้แปดตัวเดียวคือหลักหน่วย เขาให้หลักหน่วยเรามาแล้ว ตำแหน่งที่หนึ่งให้แล้ว ตำแหน่งที่สองให้แล้ว ตำแหน่งที่สามให้แล้ว เช่นกัน นักเรียนก็จะเขียนในรูปทศนิยมก็คือ แปดจุดสี่เก้าเจ็ด แบบนี้นะคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม หน้าจุดมีหลักเดียวหลักหน่วย อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูข้อที่สามค่ะ เขาให้ในรูปกระจายมาคือ สี่สิบ บวก หนึ่ง เป็น สี่สิบเอ็ด อ่ะ สี่สิบเอ็ด นะคะ หน้าจุดรู้แล้ว สี่สิบเอ็ด แบบนี้ อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูหลังจุดค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเลขแปด ตำแหน่งที่สองเลขหก และตำแหน่งที่สามเลขสอง แปลว่านักเรียนจะเขียนทศนิยมได้คือ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหกสอง แบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะมาเขียนกลับกัน นักเรียนลองมาทำพร้อมกัน สิบ ข้อเลยค่ะ คำชี้แจงค่ะ จงเขียนจำนวนในรูปกระจายต่อไปนี้เป็นทศนิยม นักเรียนลองตอบไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาให้ในรูปกระจายมา ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เขาให้ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมมาไหมคะ ไม่ได้ให้มาเนาะ แปลว่าหน้าจุดของนักเรียนเป็นเลขศูนย์ จุด ตำแหน่งที่หนึ่งเลขห้า ตำแหน่งที่สองเลขเจ็ด และตำแหน่งที่สามเลขเก้า ได้แล้วค่ะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเก้า แบบนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ เขาให้รูปกระจายนะคะ แบบนี้มา สาม บวก ศูนย์จุดสอง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวกด้วย ศูนย์จุดศู ศูนย์ศูนย์หก หลักหน่วยมีแล้วค่ะ หน้าจุด สามจุดสองห้าหก ทศนิยมในตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และก็ตำแหน่งที่สามนะคะ ข้อที่สามค่ะ สิบบวกแปด เป็นเท่าไหร่คะ สิบแปด จุด ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สาม หนึ่ง แปด สี่ แบบนี้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สองร้อยบวกหกบวกสอง เป็นเท่าไหร่คะ สองร้อยหกสิบสอง จุด ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สาม จุด สาม สี่ เจ็ด แบบนี้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ หกร้อยบวกยี่สิบบวกแปด เป็นเท่าไหร่คะ หกร้อยบวกยี่สิบบวกแปด เป็น หกร้อยยี่สิบแปด จุด ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ก็จะได้เป็น สอง หก ห้า แบบนี้ อ่ะ ข้อที่หกค่ะ แปดร้อยบวกสิบบวกห้า เป็น แปดร้อยสิบห้า จุดค่ะ หลังจุดในตำแหน่งที่หนึ่งมีแล้ว ตำแหน่งที่สองให้มาแล้ว และตำแหน่งที่สามก็ให้มาแล้ว ก็จะได้เป็น สี่ เก้า หก แปดร้อยสิบห้าจุดสี่เก้าหก นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ สามพัน บวกหนึ่งร้อย บวกเจ็ดสิบ บวกสี่ ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ ทศนิยมในตำแหน่งที่หนึ่งให้มาแล้ว คือเลขแปด ตำแหน่งที่สองให้มาแล้วคือเลขสาม ตำแหน่งที่สามคือเลขหนึ่งก็ให้มาแล้ว ก็จะเป็นจุดแปดสามหนึ่ง ข้อที่แปดค่ะ ห้าพัน บวกสี่ร้อย บวกสิบ บวกหก เป็น ห้าพันสี่ร้อยสิบหก จุด ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง และตำแหน่งที่สามให้มาแล้วก็เป็น หก เจ็ด สอง นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ สี่พัน บวกสองร้อย บวกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะ สี่พันสองร้อยเอ็ด หลักสิบมีไหมคะ ข้อนี้ไม่มี ก็จะเป็น สี่พันสองร้อยเอ็ด จุด ตำแหน่งที่หนึ่งมีแล้ว ตำแหน่งที่สองมีแล้ว ตำแหน่งที่สามมีแล้วก็จุด สาม สี่ เจ็ด นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ เจ็ดพัน บวก สามสิบ บวกสอง หลักร้อยมีไหมคะ ไม่มี มันก็คือ เจ็ดพันสามสิบสอง จุด ตำแหน่งที่หนึ่งมีไหมคะ มี อ่ะ ตำแหน่งที่สองมีไหมคะ ไม่มี แล้วก็มีตำแหน่งที่สามเลยเนาะ ใน ในเมื่อตำแหน่งที่สองไม่มีก็คือเลขอะไรนะคะ เลขศูนย์นะคะ อ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งเลขสี่ ตำแหน่งที่สองไม่มีคือเลขศูนย์ และตำแหน่งที่สามคือเลขห้า ก็จะได้เป็น เจ็ดพันสามสิบสองจุดสี่ศูนย์ห้า การเขียนจำนวน ในรูปกระจายนะคะ เป็นทศนิยม อันนี้ก็จะมีให้นักเรียนได้ลองทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเหมือนกันในเล่มสีเขียวนะคะ เรื่องนี้นักเรียนจะทำลงไปในห้าสิบแปด หน้าห้าสิบแปดนักเรียนก็ลองกลับไปฝึกฝนทำนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนทำสองหน้าของแบบฝึกคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีเขียวนะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนทำในสองหน้าก็คือหน้าห้าสิบเจ็ดก็คือการเขียนทศนิยมในรูปกระจาย แล้วก็หน้าห้าสิบแปดการเขียนจำนวนในรูปกระจายเป็นทศนิยม นักเรียนลองฝึกทำฝึกฝนทำด้วยตัวเองก่อน ถ้ามีอันไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจ เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันอีกรอบ คุณครูก็จะทบทวนให้นักเรียนให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ